สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ใครที่กังวลในเรื่องของการที่จะต้องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังอยู่บ่อยๆระหว่างวันนะคะ ลองนำวิธีการนี้ไปใช้ดูนะคะ อาจจะช่วยท่านได้นะคะ อันแรกเลยก็คือให้เราดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ การดื่มน้ำก็คือจิบน้ำบ่อยๆในระหว่างวัน หรือว่าหลังจากที่เราออกกำลังกาย หรือว่าใช้แรงในการทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าการที่เราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราหายเหนื่อยลงได้ด้วยนะคะ ต่อมาก็คือพยายามเคลื่อนไหวตัวในการทำงานบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราเคลื่อนไหวร่างกายเราเนี่ย เราจะทำให้ร่างกายเรารู้สึกสดชื่นขึ้น แล้วก็อยากจะทำงานนั้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ ในระหว่างวันนะคะ พยายามทานโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะคะ ไม่เน้นเรื่องของคาร์โบไฮเดรตมากนะคะ เพราะว่าการทานแป้งเข้าไปเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้เราง่วงนอนได้ แต่ว่าการทานควบคู่กันทั้งโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังงานนะคะ แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของเรานะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ มีแรงที่จะทำงานต่อไปนะคะ สุดท้ายนะคะ พยายามทานผักผลไม้สดให้มากนะคะ เพราะว่าในส่วนของผักและผลไม้สดเนี่ยจะมีวิตามินและแร่ธาตุซึ่งร่างกายเราไม่ต้องการมากนะคะ แต่ว่าร่างกายมันขาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไปช่วยเสริมในเรื่องการทำงานให้กับร่างกายของเรานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ร่างกายก็จะสดชื่นขึ้นแล้วนะคะ ลองนำวิธีการนี้ไปปฏิบัติดูนะคะ ก็อาจจะทำให้ใครที่กังวลเรื่องของการที่จะต้องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังอยู่บ่อยๆเนี่ยอาจจะลดลงได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ